สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำปั๊มน้ำอัตโนมัติ เป็น พี เอ็ม เอ นะครับ เป็นปั๊มอัตโนมัติที่สามารถเพิ่มแรงดันน้ำในบ้านได้ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษคือสามารถตั้งเวลาในการทำงานได้นะครับ รุ่น พี เอ็ม เอ ปั๊มนี้นะครับ จะมีรุ่นย่อยอยู่ด้วยกัน สาม รุ่นด้วยกันนะครับ เป็น พี เอ็ม เอ หนึ่งห้าศูนย์ พี เอ็ม เอ สามร้อย แล้วก็ พี เอ็ม เอ สี่ร้อย นะครับ สำหรับการติดตั้งก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าติดตั้งได้ยังไงนะครับสำหรับคุณสมบัติการทำงาน และจุดเด่นต่างๆของปั๊ม พี เอ็ม เอ นะครับ ก็คือจะเป็นมอเตอร์แบบแม่เหล็กถาวรนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับ ประสิทธิภาพสูงนะครับ น้ำที่ออกมาจากตัวปั๊มเนี่ยก็จะไม่เป็นสนิม เพราะว่าวัสดุส่วนใหญ่ในตัวปั๊มเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับ สามารถตั้งเวลาการทำงานได้นะครับ และในส่วนของตัวปั๊มนะครับ ก็จะเป็นแบบนวัตกรรมใหม่ ก็คือไม่มีถังแรงดัน ไม่มีลูกปืน ไม่มีชุดแมทซีน ไม่มีชุดใบพัดระบายความร้อนนะครับ แต่แรงดันน้ำเนี่ยก็จะคงที่นะครับ แล้วก็ยังมีระบบป้องกันน้ำแห้งนะครับ น้ำแห้งน้ำขาด ไม่มีน้ำเติมเข้าในตัวปั๊ม ปั๊มก็จะหยุดการทำงานให้ แรงดันไฟที่ใช้กับตัวปั๊มนะครับ เป็นแรงดันไฟต่ำนะครับ ดี ซี สามสิบ ถึง สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ซึ่งทำให้ปลอดภัยต่อการใช้งาน แล้วก็เสียงในการทำงานก็จะเงียบมากนะครับ น้อยกว่า ห้าสิบ เดซิเบล และนี่ก็คือหลังจากติดตั้งปั๊ม พี เอ็ม เอ เข้าไปนะครับ แรงดันจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด ถึง ห้า บาร์นะครับ และผู้ที่สนใจตัวสินค้าปั๊ม พี เอ็ม เอ ของเรานะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ